สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรุ่น2นะครับเป็นพิมพ์พอแตกบล็อกธรรมดาสุดมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับมูลค่าตลาดนะครับที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้าจะส่งรูปพระมานะครับก็สะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่จะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูรุ่นนี้นะครับผมจะดูบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงสังกติตรงนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวนะครับ แทงขึ้นไปคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ครับ1 2 3บริเวณตรงนี้นะ เนี่ยแทงขึ้นไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นนะครับเด่นๆขึ้นมาเนี่ย2เส้นตรงนี้นะแล้วก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับอีกเส้นหนึ่ง นะครับคมๆแบบนี้นะครับจุดแรกนะที่ผมดูนะครับของรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะเนี่ยครับจะมีเส้นแตกนะครับ จริงๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะคมนะแต่ว่าอันนี้มีคราบขี้ฝุ่นนะครับอาจจะตื้นไปบ้างต้องขออภัยนะครับ แต่ในแม่พิมพ์นะครับจะมีเส้นแตกลักษณะแบบนี้ นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงเข่านะครับตรงนี้นะครับตรงองค์เข่าเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับจะมีขีดนะครับตรงนี้นะครับออกจากเข่านะครับบริเวณตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับตรงเนี้ย นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับมุมล่างตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับ ติดกับบัวลักษณะจะเป็นแบบนี้ยาวๆนะครับเส้นตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่จะมีเส้นแตกนะครับ ติดกับ บัวตรงนี้นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีขีดนะครับ2ขีดนะครับบริเวณตรงนี้นะครับแล้วปลายขีดนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีขีดนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็น2ขีดนะครับและอีกขีดหนึ่งเนี่ย จะเป็นปลายนะครับแตกลักษณะเฉียงเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับตรงปลายมือตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับเป็นเส้นนูนๆหนาๆนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมปลายนิ้วตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นหนาๆนะครับแตกนูนๆขึ้นมาลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณนอนหนูตรงนี้นะครับปลายนอนหนูเนี่ยจะมีขีดเข็มๆเล็กๆยื่นขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเนี่ยจะมีเข็มนะครับเล็กๆยื่นออกไปลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ปลายจีวรนะครับตรงนี้นะครับในจีวรเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับเล็กๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับลักษณะแบบนี้นะ มีเส้นแตกแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้แต่เราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากันนะครับนี่หูเจาะนะครับบริเวณฝั่งขวาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่บริเวณฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณฝั่งซ้ายนะ ด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ หูเจาะนะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับไล่ทีละครึ่งเหรียญนะครับ พื้นผิวรุ่นนี้นะครับ ผิวเขาจะไม่ตึงนะครับจะเป็นรอยเหนอะเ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 นอะลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ดูนะครับเม็ดพระศกตรงนี้นะครับเขาจะคมเลยนะ เป็นลูกๆลอยๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นคราบนะครับเป็นคราบ การเก็บรักษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่คราบพวกนี้นะครับอาจจะทำให้พระเนี่ยดูตื้นไปบ้างนะครับต้องขออภัยนะ นี่เม็ดพระศกตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาจะมีเม็ดนูนๆขึ้นมาแล้วก็มีขีดเนี่ยตามธรรมชาติของเขานะครับ ตรงนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยฐานพวกนี้นะครับฐานพวกนี้ ก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเนี่ยจะมีเส้นนะครับนูนๆความคมขึ้นมานะ มีแบบที่ผมบอกเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับเนี่ยฐานพวกนี้นะ เนี่ย นะครับจะมีเส้นนูนๆคมๆขึ้นมาเลยนะ เนี่ยครับเม็ดพระศกตรงนี้นะครับก็จะมีความเด่นนูนชัดขึ้นมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตรงนี้นะ ผิวเขานะครับจะไม่ตึงมากนะครับจะเป็นรอยเหนอะเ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 นอะนะครับตามธรรมชาติของเขานะเนี่ยนะครับแต่ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเห็นไหมเขาจะเป็นขอบลวดคมๆขึ้นมาเลยนะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่ด้านหลังกันจุดสังเกตแรกด้านหลังนะครับผมก็จะแยกเลยนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นพอแตกนะครับจะมีเส้นนูนๆนะครับอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมนำมาเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ธรรมดาสุดนะครับตรงนี้นะจะมีเส้นนูนๆแบบนี้นี่ เนี่ยครับจะเป็นเส้นนูนๆนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ย นะครับผม จุดสังเกตแรกเลยนะ พอแตกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับ บริเวณงองูตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกขนแมวนะครับ ลากยาวมานะ ลักษณะแบบนี้ นี่ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกลักษณะแบบนี้นะครับ ลากยาวมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตผมจะดูบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะ นี่ผมเอียงให้ดูนะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับ ลักษณะจะเฉียงเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับ ตรงมุมล่างฝั่งนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้1จุดนะครับผมแล้วก็จะมีปลายตรงนี้เราเฉียงเฉียงขึ้นไปนิดนึงนะครับตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็มีเฉียงเฉียงขึ้นไปบริเวณตรงนี้นะครับ อีก1จุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดผมจะดูนะครับ บริเวณดอเด็กตรงนี้นะครับจะมีปลายเข็มเล็กๆนะครับ อยู่ ตรงฐานตัวดอเด็กตรงนี้นะ ผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับปลายเขานะครับจะมีเข็มนะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นเข็มเล็กๆนะครับ ยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นี่ ผมโฟกัสให้ดูนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดนะครับ ผมก็จะดูนะครับ บริเวณตรงหัวงองูตรงนี้นะครับ จะมีเส้นขนแมวโค้งๆเลยไปบนพื้นเหรียญนิดนึงนะครับ หัวงองูเนี่ยนะครับ ผมนี่ ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับโค้งๆนะครับ ขึ้นไปนะครับ บนพื้นเหรียญนิดนึงนะครับ เลยหัวงองูไปหน่อยนึง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับหลายๆมุมนะครับนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดจะดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะปลายไม้หันอากาศเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับ เฉียงบนพื้นเหรียญนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะ นี่ ตรงนี้นะครับปลายไม้หันอากาศตรงนี้นะ จะมีเส้นแตกนะครับ บนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับหูเจาะนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่มุมฝั่งขวานะ หูเจาะมุมฝั่งขวาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเลื่อนนะครับ หูเจาะนะครับ มุมฝั่งซ้ายกันนี่ ตรงนี้นะ หูเจาะนะครับ บริเวณนะครับ มุมฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าพิมพ์ธรรมดาสุดนะ ทุกท่าน พื้นเหรียญตรงนี้นะครับ พื้นเหรียญตรงนี้นะครับเขาจะเป็นผดผดผื่นๆนะครับเป็นผดผดผื่นๆเป็นเม็ดเม็ดลอยๆขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ พื้นนะครับจะเป็นลักษณะไม่ตึงนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับบอกบวยสุดเนี่ยจะพอตรงนี้นะครับ จะแตกนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ที่ผมบอกไปเป็นจุดสังเกตตอนแรกนะครับ พื้นเนี่ยนะครับเห็นไหมจะเป็นขี้กากนะครับลอยๆผดๆผื่นๆลอยๆขึ้นมานะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญนี้อยู่แล้วนะถ้าเจอแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะผมยินดีรับเช่าอยู่แล้วนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับราคาเขาเนี่ยก็ไม่แพงมากนะ นะครับเป็นผดๆผื่นๆนะครับตามธรรมชาติของเขานะครับรุ่นนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวานะครับด้านบนนะ ลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นนะครับ เส้นขนแมวพวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะ เส้นนะครับพวกเนี้ยนี่เส้นตรงนี้นะ เป็นลักษณะในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านข้างกันด้านข้างนะครับลักษณะการตัดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะตรงบริเวณมุมหูนะครับผม นี่ผมก็จะเลื่อนลงมานะครับ บริเวณนะครับด้านข้างมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะ นี่ด้านข้างลักษณะการตัดนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับผมจำรอยตัดลักษณะการตัดให้แม่นๆนะครับ นี่ รอยตัดนะครับลักษณะการตัดเนี่ยจับจดจำให้แม่นนะครับ อันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายด้านล่างนะครับผม นี่มุมฝั่งซ้ายด้านล่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณหู นี่ แล้วก็มุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วอันนี้ก็คือด้านข้างนะครับตรงกลางนะ ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมฝั่งขวานะครับด้านล่างนะ มุมฝั่งขวาด้านล่างจะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะ ในการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าท่านลูกค้าส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ